สวัสดีจ้า ป้าแดงกินลมชมวิววันนี้ อาหารเช้า ข้าวต้ม ผัก ผักกาดขาวนะคะ มันไม่มีหมูละ มันมีแต่หมูยอ ต้มหมูยอลงไป เป็นแกงจืด น้ำแกงจืดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาข้าวหวานที่กินไม่หมด แล้วก็ต้มลงไป กลายเป็นข้าวต้มมื้อเช้าได้เลยนะคะ แล้วก็ป้าแดงก็ทำพริกน้ำปลา น้ำปลาแสนอร่อยเลยค่ะ เป็นมีพริกมะนาว น้ำตาลหน่อยนึง กระเทียมหอมแดงนะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เอามะนาวเตรียมไว้ แล้วก็มีของนี่ <laughs> ของโปรดของป้าแดง กล้วยน้ำว้า ลูกอ้วนเหมือนป้าแดงเลยค่ะ สั้นๆ มันเป็นแบบปลายหวีอ่ะ เขาขายกันหวีละ 10 บาท ป้าแดงก็ชอบอะค่ะ ชอบ มีกล้วยน้ำว้ากิน อาหารมื้อเช้า แล้วก็มีน้ำเปล่าเย็นๆ หนึ่งขวด ทานด้วยกันนะ เนี่ย ยังร้อนๆ อยู่เลยค่ะ ป้าแดงกินอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียว ถ้าเราชอบเผ็ดหน่อยเราก็ใส่พริกลงไป เนี่ยค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้คงอากาศมันร้อนมากเนี่ย น้องนิน อ่ะ น้องนิน สวัสดียังคะ สวัสดียังคะ ไหนสวัสดี สวัสดีแม่หน่อยสิ น้องนินก็น่ารักนะคะ น้องมุก น้องหวานนั่นอยู่อีกบ้านหนึ่งของบ้านน้องชาย อันนี้เขาจะอยู่กับป้าแดงค่ะ อันนี้พี่ชายเขา ทำไมอะลูก ทำไมอะคะ ทำไมคะ น่ารัก เขาจะมาทักทายตอนเช้าก่อนค่ะ แล้วเขาก็จะกลับบ้านเขา ตอนนี้ป้าแดงก็อยู่บ้านเก่าป้าแดงเนี่ยค่ะ เอาของก็ยังเก็บไม่เป็นที่ มันยังรกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆ ทำไป ค่อยๆ ทำไปค่ะว่า จะยังไง ค่อยๆ รื้อ ค่อยทำ เก็บกวาดเอา เพราะว่าร่างกายเราไม่ดีใช่ไหมคะ ก็ค่อยทำไป อย่าลืมนะ มากินข้าวกับป้าแดง นี่ค่ะ ป้าแดงมีข้าวต้ม เนี่ย มันอร่อยนะคะ ถ้าอยากให้ทุกคนได้ลองเลย สุดยอดเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ป้าแดงไปก่อน ป้าแดงอยากกินกาแฟเหมือนกัน แต่ว่าต้องกินข้าวก่อน กินยาก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ